เป็นตำรวจเนี่ยนะนะครับต้องยศพลตำรวจตรีขึ้นไปถึงจะต้องไปรายงานทรัพย์สินของตัวเองว่าได้มาอย่างไร แต่ข้าราชการถ้าเป็นตำรวจไม่ว่ายศชั้นไหนก็แล้วแต่หรือข้าราชการไม่ว่าจะการเมืองข้าราชการประจำเนี่ยไม่ว่าจะยศน้อยเท่าไหร่ก็แล้วแต่หากมีพฤติการว่าร่ำรวยผิดปกติสามารถไปร้องได้ กรณีของคุณจอนนี่มือปราบเป็นเรื่องดีซะอีกครับอยากให้มองมุมบวกว่าให้คุณจอนนี่และครอบครัวครับถือโอกาสนี้แหละชี้แจงให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้ทราบให้สังคมได้ทราบว่าเอาเงินส่วนไหนมาลงทุนต่อยอดหรืออะไรก็แล้วแต่ไปอธิบายขยายความให้กับเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องส่วนจะมีนอกมีในมีการวางงานมีการสั่งการให้มาร้องที่พูดมาเนี่ยนะครับผมต้องให้กำลังใจคุณจอนนี่มือปราบและครอบครัวและธุรกิจของแกแต่ในขณะเดียวกันก็ต้องบอกพี่น้องประชาชนตรงไปตรงมาว่าไม่อยากให้ไปตั้งแง่ข้อรังเกียจรังงอนกับคนที่มาร้องของแก
หลังจากที่จอนนี่มือปราบนะครับมีประเด็นบนโลกโซเชียลนะครับก็ต้องบอกได้เลยว่ามีมีหลายคนนะครับมาวิพากษ์วิจารณ์เรื่องนี้เยอะมากนะครับไม่ว่าจะเป็นอินฟู TikTok นะครับไม่ว่าจะเป็นในเพจต่างๆนะครับเสียงก็แตกเป็นหลายเสียงนะครับแต่ว่ามีท่านหนึ่งนะครับที่วิเคราะห์นะครับที่ค่อนข้างที่จะเป็นกลางนะครับไม่วางอคตินะครับไม่ตั้งอคติไม่ตั้งแง่นะครับพูดแบบเป็นกลางๆนะครับก็คือทนายอั๋นนะครับผมไม่พูดอะไรเยอะนะครับเดี๋ยวลองไปฟังทนายอั๋นนะครับพูดถึงเรื่องกรณีของจอนนี่นะครับที่โดนตรวจสอบนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของวินัยนะครับเรื่องของการตรวจสอบเส้นทางทางการเงินนะครับทนายอั๋นพูดเรื่องนี้ว่าอย่างไรนะครับเดี๋ยวไปฟังจากทนายอั๋นนะครับผม
วันนี้นะครับมีตำรวจ ยศร้อยตำรวจเอก ไปร้องกองปราบครับให้ตรวจสอบจอนนี่มือปราบ สองเรื่องครับเรื่องแรกให้ตรวจสอบพฤติการที่แกไปวิพากษ์วิจารณ์นายกรัฐมนตรีหน่อยซึ่งถือเป็นผู้บังคับบัญชาเนี่ยผิดไหมประเด็นที่สองครับให้ตรวจสอบทรัพย์สินของคุณจอนนี่มือปราบ ส่วนประเด็นเรื่องของการวิพากษ์วิจารณ์หรือจะมองว่าเป็นการด่าทอก็ดีเนี่ยนะถามว่าถ้าเป็นประชาชนคนธรรมดาซึ่งก็นะครับกฎหมายเขารองรับครับนายกรัฐมนตรีก็ถือเป็นนักการเมืองครับมีกฎหมายคุ้มครองรับรองให้ประชาชนวิพากษ์วิจารณ์ได้ นะครับโดยสุจริตทำได้นะครับ ส่วนข้าราชการก็ต้องวางตัวเป็นกลางไหมอะไรต่างๆเหล่านี้นะครับหลักการว่ากันอย่างนั้นส่วนประเด็นนี้นะครับผมไม่ได้ไม่ไม่พูดแล้วกันนะครับเพราะไม่ได้เป็นสาระสำคัญที่อยากนำเสนอแต่ประเด็นที่สองนี่สิประเด็นที่สองเนี่ยนะครับที่สังคมวิพากษ์วิจารณ์กันเสียงว่ากันง่ายๆว่าตามตาม ภาษาวัยรุ่นบอกว่าเสียงแตกมีคนร้องประเด็นที่สองครับร้องว่าที่มาของทรัพย์สินคุณจอนนี่มือปราบทำไมแลดูว่าร่ำรวยจังก็รู้แหละว่าทำธุรกิจหลายอย่างเป็นเจ้าของค่ายเพลงมีศิลปินดังอยู่ในค่ายด้วยแต่ว่ามันสอดคล้องหรือเปล่ากับกับกับข้อมูลที่แกมีนะนะครับผมพูดอย่างนี้ละกันคืออย่างนี้นะครับผมไม่อยากให้ไปตั้งรังเกียจรังงอนกับคนที่มาร้องบางคนนะครับทนายความก็ดีหรือนักกฎหมายก็ดีมีชื่อเสียงเขาพูดแบบนี้ครับเขาบอกว่าเฮ้ย ไม่มีกฎหมายให้ไปตรวจสอบทรัพย์สินอ่าไม่มีกฎหมายให้ให้ยศตำรวจแค่ดาบเนี่ยจะต้องไปรายงานทรัพย์สินถูกครับ ถูกครับ เป็นตำรวจเนี่ยนะนะครับต้องยศพลตำรวจตรีขึ้นไปถึงจะต้องไปรายงานทรัพย์สินของตัวเองว่าได้มาอย่างไร แต่ข้าราชการถ้าเป็นตำรวจไม่ว่ายศชั้นไหนก็แล้วแต่หรือข้าราชการไม่ว่าจะการเมืองข้าราชการประจำเนี่ยไม่ว่าจะยศน้อยเท่าไหร่ก็แล้วแต่ หากมีพฤติการว่าร่ำรวยผิดปกติ สามารถไปร้องได้ และผมอยากพูดแบบนี้นะครับว่าการถูกร้องในพฤติกรรมต่างๆไม่อยากให้ไปตั้งข้อรังเกียจรังงอนกับคนมาร้อง กรณีของคุณจอนนี่มือปราบเป็นเรื่องดีซะอีกครับอยากให้มองมุมบวกว่า มันมีคนส่วนหนึ่งในสังคมมองว่าแกร่ำรวยมาจากไหนทำธุรกิจหนึ่ง สอง สาม สี่ขยายกิจการไปล่าสุดเนี่ย เป็นกิจการที่ลงทุนหลายหลายล้านบาทว่ากันอย่างนั้นนะครับสี่สิบ ห้าสิบล้านตามตามที่เขาว่ากันนะไม่รู้จริงไม่จริงอย่างไร ก็เป็นเรื่องที่คนสงสัยและหยิบประเด็นนี้มาร้อง อยากให้มองบวกว่า ให้คุณจอนนี่และครอบครัวครับถือโอกาสนี้แหละชี้แจงให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้ทราบให้สังคมได้ทราบว่า เอาเงินส่วนไหนมาลงทุนต่อยอดหรืออะไรก็แล้วแต่ไปอธิบายขยายความให้กับเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องก็คือกองปราบ นะครับเดี๋ยวเขาส่งเรื่องไปปปชต่อ ก็ไม่อยากให้มองว่าเป็นเรื่องที่เสียหายอยากให้ถือโอกาสนี้เข้าสู่กระบวนการเข้าสู่ระบบ บางคนบอกที่ทนายอั๋นบุรีรัมย์ถ้าเป็นอย่างนี้มีการร้องตรวจสอบข้าราชการนายกนายขอเนี่ยทำยังไงวุ่นวายสิถ้าเป็นอย่างนั้น ทำสิครับ ข้าราชการต้องมีบวกมีลบ ข้าราชการคือคนที่อยู่เป็นข้าราชการก็คือคนที่มารับใช้ประชาชนภายใต้เงินเดือนกฎเกณฑ์กติกาต่างๆมีสวัสดิการของรัฐ ที่มากกว่าประชาชน ดังนั้น ต้องพูดว่าการตรวจสอบทำได้อย่ารังเกียจรังงอนนะครับขอให้ถือโอกาสนี้พิสูจน์หรืออธิบายให้กับหน่วยงานและสังคมได้ทราบที่พูดมาเนี่ยนะครับผมต้องให้กำลังใจคุณจอห์นนี่มือปราบและครอบครัวและธุรกิจของแกแต่ในขณะเดียวกันก็ต้องบอกพี่น้องประชาชนตรงไปตรงมาว่าไม่อยากให้ไปตั้งแง่ข้อรังเกียจรังงอนกับคนที่มาร้องของแกส่วนจะมีนอกมีในมีการวางงานมีการสั่งการให้มาร้องหรือไม่อย่างไรอันนั้นเป็นเรื่องที่เราไม่ไม่ทราบผมไม่ทราบนะครับเอาละนะครับวันนี้ก็ต้องอธิบายขยายความกันแบบนี้ผมให้กำลังใจกันทุกฝ่าย สวัสดีครับ